ทูตสวรรค์
เมื่อฟ้านั้นมอบพรสวรรค์อันลึกล้ำให้กับเขา เขาจำเป็นจะต้องพิสูจน์ว่าตัวเขานั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่และอยู่เหนือผู้อื่นใดทั้งปวง
หากวันนี้ชื่อของเขาจะถูกลืม ก็เป็นเพราะเหตุผลข้อเดียวนั่นคือความทะเยอทะยานของเขาจำกัดอยู่ในอาชีพที่ไม่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์
ดูเหมือนจมูกเจ้าดีใช้ได้พ่อหนุ่มแต่ว่า
จมูกข้าน่ะรู้ทุกกลิ่นที่มีอยู่ในโลก จมูกที่ดีที่สุดในปารีส เพียงแต่ข้าเรียกชื่อไม่ถูกอะข้าต้องหัดเรียนรู้ชื่อชื่อทุกอย่าง
อะอะไรไม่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 บาสตาเจ้าห้ามพูดสอดเวลาที่ข้าพูดสิเจ้านี่ทั้งไร้มารยาททั้งอวดดี แม้แต่ข้ายังไม่รู้หมดทุกกลิ่นเลย อืม เต็มขวดนี่ก็แล้วกัน
ขอรับนายท่าน แต่นายท่านบอดี้ ถ้าท่านให้ข้าทำอีกครั้งหนึ่งมันจะดีขึ้นกว่านี้เยอะ
เมื่อสิ่งที่เขาอยากจะรู้ เขาจำเป็นจะต้องมีชีวิตเพื่อพิสูจน์ความจริงสิ่งนั้นว่าเขาคิดถูกต้อง
มีไหมนายท่าน
เออมีข้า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 คิดคิดว่ามีนะ
วิธีไหน
เขาเรียกว่าศิลปะอันลี้ลับการอังปลอราช
สอนข้าได้ไหม
เออ แม้แต่ข้าก็ไม่รู้เคล็ดลับของมัน
ข้าไปเรียนรู้ที่กราส
เออเออ
ได้ ได้ไหม
และขอให้ซาตานจงทรมานมันให้ถึงที่สุดอาเมน
ใต้เท้าใต้เท้ามีปาฏิหาริย์จับมันได้แล้วจับมันได้แล้วใต้เท้ามันถูกจับได้แล้ว มันถูกจับได้แล้ว จับมันได้ที่เมืองเกรโน
และความงามอันล้ำค่าสิ่งสุดท้ายที่ตัวเขานั้นค้นหาเขาก็พบจนได้
น่าเศร้าจริง
โหดนะโหดโหดเนี่ย
โหดมากสมัยนี้แย่
เป็นใครก็ไม่รู้
ถอดโซ่ตรวนนักโทษ
อะไร มาเลยเฮ้ย
พอแล้ว คุมตัวพาเขาไปขึ้นตะแลงแกง
เยอะนั่นอะไรอ่ะ โอ้ กลิ่น
กลิ่นอะไรมีกลิ่นอะไร
ชื่นใจ ชื่นใจ สวรรค์สวรรค์ เห็นสวรรค์เลยหอมอย่างนี้หอมมาก